ในส่วนของข้อนี้นะครับ สี่สิบสาม เขาบอกว่าให้ฟังก์ชันมามีอ่าติดตัวแปรเนาะไม่เป็นไร แล้วก็มี g ด้วยติดตัวแปรด้วย แต่เขาให้ใบ้คำมาโจทย์แบบนี้เป็นแนวใบ้คำคือให้แก้ a กับ b ออกมาให้ได้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปนั่งหาต่อนะครับ ในที่โจทย์ถามหาอะไร โดยเขาผสมเรื่องอะไร ทฤษฎีเศษเหลือเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ก่อนที่จะไปพี่ก็แทนตรงนี้ก่อน อ่ะ เปลี่ยน x ทุกตัวเป็นเลขสาม โอเคครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็ได้แล้ว โอเค บวกสามเนาะ อ่ะ สิ่งที่พี่ได้ได้ตามนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นแล้วไงต่อ ยี่สิบเจ็ดปะ บวกด้วยอะไรเก้า
สาม
เอ ปะ
อืม
สาม บี บวกสาม อ่ะ เพราะฉะนั้นพี่ได้ละ สามสิบ เนาะ พี่ย้ายมาฝั่งนี้ก่อน เก้า
เอบวกสามบี
บวก สาม บี แม่อะไรหาร
สาม
หารสาม พี่ก็เลยได้ไปเลย ลบสิบเท่ากับ
ลบ สามเอบวกบี
b เป็นสมการที่
หนึ่ง
หนึ่งปะ อ่ะ รอ เสร็จแล้ว g ต่อไป g ใช่ไหม อ่ะ โจทย์บอกอะไร เดี๋ยวไปดูต่อ เขาบอกว่า อ๋อ ไอ g ยังไม่ยุ่งยุ่งนี่หว่า g ยังไม่ยุ่งด้วย โอเคครับ เอ่อ f เอ่อ x ลบสอง หารด้วย fx แสดงว่าจับอันนี้ จับไปทำอะไรครับ
เอ็กสองเท่ากับห้าเท่ากับศูนย์ก่อน
อ่า แปลว่า x ลบสอง เท่ากับศูนย์ x ได้สอง แสดงว่าแทนว่า f สอง อ่ะ จะได้มาเป็นเท่าไหร่นะ ห้าปะ
ห้าใช่
ทฤษฎีเศษเหลือ เพราะฉะนั้นพี่ก็แทนสองลงไปในโจทย์ครับ อ่า เปลี่ยนเลขทุกตัว เปลี่ยน x นะ เปลี่ยน x ทุกตัวเป็นเลขสอง เพราะฉะนั้นได้เป็นแปดบวกกับอะไรนะ สี่ x เอ่อ สี่ a บวก b ปะ ไม่ไม่
บวกสองบี
ต้องบวก สอง b บวกหกปะ โอเค แล้วไงต่อ สิบสี่ปะ สิบสี่ ย้ายไปเป็นลบนะ ลบเก้านะ ได้เป็น สี่ a บวก สอง b ปะ แม่
จีบวก
อันนี้ อันนี้พี่ขอเอาสองหารตลอดก่อน ยอมติดเศษ ยอมติดเศษส่วน เพราะว่าไอ้ฝั่งซ้ายพี่เผลอไปทำ b เฉยๆละ จะได้ทีเดียว ลบ
มันสองบีบวกสามเฉยๆนะไม่ใช่บวกหก
เออว่ะ ใช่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 แป๊บนึง ใช่ พี่ไปเผลอคูณแป๊บนึงนะ เพราะฉะนั้นได้เป็นสิบเอ็ดป่ะ
ใช่เหลือลบหก
ต้องเป็นลบหก โอเค ขอบคุณมาก ลบหก ถ้างั้นแม่สองหารออก โอเคครับ
ลบสาม
ลบสาม แล้วก็ได้เป็น สอง a บวก b ป่ะ
ครับ
สมการสอง โอเค อ่ะ
แล้วก็แก้สมการ
โอเคครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นได้จับหนึ่งกับสองมา เอาเพียงหนึ่งสองแล้วกัน
ลบ
อ่ะ ลบสิบ ลบลบกลายเป็นบวก ได้ a เดียวเลยปะ a เดียวได้ลบเจ็ด พอได้ a ลบเจ็ด ก็ไปคิดเลขต่อ ไปนั่งแทนไหนๆก็ได้เลยนะ เชิญเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ได้ออกมา อ่าได้เป็นเท่าไหร่ลบสิบสี่ ลบสิบสี่ได้เป็น บวกเป็นสิบเอ็ดป่ะ
ครับ
โจทย์จบแล้วโอ้โชคดีมากที่ว่าแม่งไม่ได้แกล้งหาเอาตรงฝั่ง G เอา G มาถ่ายแค่ตอนท้ายเอง มาถามแค่ตอนท้ายก็คือ G F หนึ่งป่ะ อ่า ก็คือ F หนึ่ง เปลี่ยนเลข x x เป็นหนึ่งให้หมดทุกตัวก่อน ได้เป็นหนึ่งบวก a a คือลบเจ็ดเนาะ อ่ะคูณหนึ่งพี่เขียนพี่ตัดทิ้งเลยนะ โอเค
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่จิวก็เลยได้เป็นเท่าไหร่นะ
สิบสี่
เอ่อสิบสิบสี่ เป็นแปดป่ะ G แปดป่ะ
ใช่
G แปดโอเคครับ G แปดก็แทนกลับใหม่ ได้เป็นสิบเอ็ดคูณด้วยอะไรนะหกสิบสี่
หกสี่
บวกด้วย
ยี่สิบสี่
สาม คูณ แปดบวก a ลบเจ็ดครับ อันนี้แทนเลขธรรมดาเลยครับ สิ่งที่พี่ได้อันนี้หกสิบสี่ได้เป็นหกกับสี่แยกกันรวมกันได้สิบก็ได้เป็นเจ็ดร้อยสี่ บวกด้วยยี่สิบสี่ลบเจ็ดอันนี้แม่สิบเอ็ดนะคิดอย่างไวไปนั่งคิดเอาเองก็ได้สอนสุดหลักไปละ แยกเนี้ยหกกับสี่ ไม่รู้ว่าพิงค์จำได้ไหม ไม่รู้ว่าหนูรู้ด้วยไหมเอาหนึ่งไปนั่งทดฟัง อ่ะ
หนูก็คูณธรรมดาเลย
ถ้าจะคูณถ้าจะคูณเองก็ได้ไม่ได้ซีเรียสถัดมาพี่จิวได้เป็นแป๊บนึงนะเอาสี่ไปกบได้ยี่เอ่อได้ยี่สิบเอ็ดได้เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดป่ะ
ใช่
โอเคตอบเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดครับอันนี้คือคำตอบครับ